สำหรับในเกมนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเกมสงครามอันดูสมจริงที่เคยเปิดให้บริการกันมาสักพักแล้วค่ะ คราวนี้พวกเขาก็ขอกลับไปปรับปรุงใหม่ให้กับตัวเกมดูน่าเล่นมากขึ้น กับเกมที่มีชื่อว่า World War 3 ถือว่าเป็นเกมแนว Action Shooting ผลงานจากทีม The Farm ห้าสิบเอ็ด ที่พวกเขาได้มีแรงบันดาลใจในการนำเกมของพวกเขากลับไปพัฒนาต่อยอดความมันกันต่อสำหรับเกมนี้ก็ทำออกมาเป็นเกมแนว Multiplayer ยิงมันตะลุยสงครามแบบ Modern War ขนาดใหญ่ และก็ยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามอยู่ค่ะ มีทั้งระบบ gameplay ที่อัดแน่นไปด้วยความมันและก็ความสมจริง คราวนี้พวกเขาก็ได้มีการปรับปรุงทั้งฉากแผนที่ เอฟเฟกต์ต่างๆให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงระบบการยิง เหล่าแอนิเมชันที่ดู smooth มีการปรับปรุงเรื่องของแอนิเมชันให้ดู smooth ขึ้น ปรับความสมจริงทางด้านกายภาพ และสภาพแวดล้อม มีการเพิ่มเติมทั้งระบบการใส่อุปกรณ์ของตกแต่งที่ดูรวดเร็วทันใจเสมือนเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง มีการปรับปรุงด้านตัวละครที่เราสามารถคลานหรือว่าสไลด์ได้มีการเสริมการควบคุมยานพาหนะในเกมให้ดีขึ้น แล้วก็ด้านตัวละครมีการปรับแต่งโฉมให้ดูไฉไลขึ้นมากกว่าเดิม ไปจนถึงการปรับแต่ง ยู ไอ ใหม่ที่ดูใช้งานง่าย และก็ยังมี plan ต่อไปนะคะว่าหากพัฒนาเกมเสร็จสมบูรณ์แล้วจะทำออกมาในรูปแบบ Free to Play ด้วยค่ะ หากใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์สงครามยิงมันที่มีระบบ gameplay อันดูน่าสนใจ และดูสมจริงแบบนี้สามารถไปติดตามกันก่อนได้เลยค่ะหากใครที่อยากจะดูคลิปเกมอื่นๆอีก ก็สามารถมาติดตามช่อง VisualGamerTH มากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ